ล้ำหน้าโชว์
คุณผู้ชมครับ ผมกับพี่เออยู่ที่งาน Japan Mobility Show นะครับ เราอยู่ที่บูธของ
ใช่ครับ
Lexus
Lexus วันน
Lexus ก็มีรถที่เป็น
ี้
อี วี สำหรับงาน Mobility Show แบบนี้ด้วยนะครับ
ด้วยครับใช่ครับ ต้องบอกว่าคือจริงๆ
ฮะ
ปีนี้ถ้าเราสังเกตธีมของงานเนี่ย
ฮะ
ด้วยการที่เปลี่ยนชื่อจากโตเกียว Motorshow เนี่ยพอเป็น
ครับ
Mobility Show เนี่ยต้องบอกว่ามีความที่เป็นอนาคต มีความเป็นอะไรที่แบบ
อ่า
go to future
นี่
ต้องใช้คำนี้ว่ากันนะฮะซึ่งสังเกตทุกบูธ
ครับ
จะมาในองค์ประกอบเดียวกัน
ใช่ ไม่เน้นไม่เน้นโชว์รถรุ่นปัจจุบัน
นี่เดิน ใช่เน้นรถที่มาถึงว่าเป็น concept car หรือเป็นรถในอนาคต หรือรุ่นปัจจุบันก็มีแต่ว่าตกแต่งพิเศษ
ใช่
ซึ่งมันจะไม่ใช่รถแบบสเปค standard อะ
อ่าอย่างตัวนี้ฮะ
ซึ่งข้างคอมคันนี้
อันนี้อะไรครับ
ที่ถืออาร์ แซด อาร์ แซดสี่ห้าศูนย์
อาร์ แซด
อี ที่เรารู้จักเนี่ยแต่อันนี้เป็น
เป็นรถ
outdoor concept
เป็นรถ บี อี วี ที่เอามาทำเป็นคอนเซปต์ outdoor
อ่าเขาใช้ชื่อรุ่นเลยที่เป็นคอนเซปต์แล้วซึ่งจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมดูอะเนี่ยมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
นี่
บี เอฟ Goodrich Auto ผมว่านี่น่าจะเป็นเทรนด์ของยุคปัจจุบัน คือรถที่เป็นเป็น เอส ยู วี เป็น Luxury เอส ยู วี Premium Brand ขนาดนี้
ฮะ
ใส่ยาง เอ ที
ใส่ยาง เอ ที ยางใหญ่ๆ
ยางดอกใหญ่ๆเอ
บั้ง
ที เป็นบ้างที่แบบเดี๋ยวเราลุยกันขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วมีสปอตไลท์ด้วย
มีเนี่ยมีสปอตไลท์หน้ามีสปอตไลท์ข้างหน้าชุด แอล อีดี
ตัวรถเหมือนยกสูงขึ้นนิดนึงด้วยนะ
เขาบอกเป็นคอนเซปต์
อ่า
เป็น outdoor concept
ใช่
ที่ดูแล้วมีเนี่ยมีบังโคลนจิ๋วอันเล็กสีส้ม แดงส้มอืม
กันโคลนกันโคลน
นะมียางอะไหล่ใส่หลัง นี่คือนี่คือคอนเซปต์จริงๆเชื่อเขาแล้วครับว่า
จักรยานห้อยท้าย
นี่คือ outdoor concept จริงๆอย่างที่เขาบอกนี่คือนี่คือธีมที่ Lexus เนี่ยเปิดมาเดินขึ้นมาผ่านบูธเนี่ยเห็นคันแรกผมก็ว่าเด่นสะดุดตา
Lexus ก็ลุยได้
ถูกต้องฮะต้องบอกว่า premium brand luxury brand ขนาดนี้เขาก็ทำมาที่ธีมที่แปลกและซึ่งจริงๆเนี่ยมันพาไปคันต่อไปคุณผู้ชม
นี่ ครับ
พาไปคันต่อไปที่เป็นที่เป็นรถแบบสองที่นั่งที่เป็นในชื่อว่า เอช ทู
รถอย่างเงี้ยผมเรียก dune buggy เขาเรียก buggy car นะ
ก็ใช่แต่จริงๆจริงๆจริงๆเขาเรียก
อืม
ยู ที วี อะพี่
ยู ที วี
ยู ที วี นะฮะแต่เนี่ยนะนี่คือ
ฮะ ผมชอบยางก่อนเลยพี่
นี่คือยางนี่คือยาง ใช่ไหมที่ผมบอกจริงใช่จริง ๆ ด้วย ยางมิชลินคอนเซ็ปต์
นี่คือ
เป็นมิชลินที่ที่บอกไม่มีคำว่าลมหมด
ยางยางที่ไม่เคยแบน
<laughs> คือ
ไม่มีวันแบน
คือใช้คำนี้คุณผู้ชมเพราะว่าเป็นยางที่ไม่เคยมีลมหมด เพราะมันไม่มีลมพี่
เออ เออ
มันไม่มีลม
โอ้โห
เนี่ยแล้วจับมาใส่ในรถที่ถือว่าเป็นคอนเซปต์แบบ
ฮะ
ช่วงนี้เขาจะไปเข้าป่ากันหรือไงพี่
เขาฮิตเขาฮิตลุยลุย
อ๋อเหรอ
เขาฮิตลุยลุย
เลยงงว่า
แล้วเข้าไปอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะกินข้าวลิงเพราะยางแตกนะฮะ
นี่นี่คือนี่ผมว่าความเด่นโดดเด่นของตัวรถอ่ะ
ลุยได้เลย โช้คยี่ห้อคายาบ้า
คายาบ้าผลิตให้แล้วดูดู
คายาบ้าโชว์เบอร์เริ่มเลย
ดู arm หลังผู้ชมลองดู arm หลัง
อ่า
มุมของ arm หลังที่ยาวและกว้าง เรียกว่านี่โดดจ้ำล้อลอยกันเห็นเห็นเลยนะ
โอ้โหปลายท่อเท่มากอะ
นะ
ยังกับแบบว่าเครื่องบินอะ
เนี่ยเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่ที่แบบ
โอ้
ไม่น่าเชื่อว่าเออ LEXUS ก็เล่นแนวนี้เหมือนกัน
ไม่เคยเห็นรถทรงแบบนี้แล้วยี่ห้อ Lexus
LEXUS ก็เล่นแนวนี้เหมือนกันที่กำลังบอกครับในคอนเซปต์
ไม่เคยเห็น
เอชทู เขาเนี่ย
โอ้
ไปได้ทุกที่
นี่คันนี้ถ้าเอาไปโชว์แบบงาน Motorshow บ้านเรานี่ว้าวเลย อ่า
ผมว่าผมว่าน่าจะมีหลายคนที่ซื้อไปขี่ไปขับไปขี่อยู่ตามทางจังหวัดในเนี่ยชนบทไปแถวกาญแถว
เน่เน่
แถวภาคเหนือเนี่ยน่าจะน่าจะคอนเซปต์ได้นะ
ต้องเอาไปขี่ในในแถวเขาใหญ่
ตอนนี้ คือผู้ชมดูดิมันไม่ธรรมดานะ ถ้ามองจริงๆเนี่ย
มาดูด้านหน้ามาดูด้านหน้า
เกียร์ระบบเกียร์เกียร์ออโต้ที่เป็นไฟฟ้านะมี paddle shift
ฮะ
มี paddle shift ด้วยนะ ดูสองที่นั่ง
ฮะ
แต่พวงมาลัยซ้ายนะ บอกก่อนนะพวงมาลัยซ้าย
เรือนไมล์เหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่าฮะถูกต้องครับ
เครื่องมอเตอร์ไซค์ปะ
จะบอกงั้นก็ได้พี่ มันจริงมันมันเป็นซีซีระดับมอไซค์แหละ เครื่องขับเคลื่อนล้อหลัง
เครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยผมว่าน่าจะใช่
จริงๆจริงๆจริงๆพี่ต้องดูให้ก่อนว่าจริงๆของแต่งบานเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นล้อที่เห็นแต่งเนี่ยเบาะฮะพี่
เขาเขามีโลโก้ เอชทู
พี่
อยู่เขาเอาเอาคาวา เอช ทู มาใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่คอนเซปต์เขา เอช ทูแต่ผมก็จะบอกเลยพี่ดูเบาะพี่เห็นโลโก้เบาะไหมว่าเบาะอะไรมาใส่
อ๋อ อะไรฮะซิมสัน
เบาะซิมสันนะฮะ
เคยเห็นในหมวกกันน็อกซิมสัน
เบาะซิมสัน
นี่บอกของซิมสัน
ถึงบอกผมว่าคอนเซปต์เนี้ยตลาดอเมริกาแน่ๆเลย ไม่อยากจะบอกว่าพวงมาลัยซ้ายด้วย เพราะมันเป็นพวงมาลัยซ้ายเป็นตลาดอเมริกา
เออ
และแบรนด์ของของแต่งเนี่ยซิมสันเนี่ยอเมริกาแท้ๆเลย
ใช่ ใช่
นะ
ด้านหน้าดุมากมาดูด้านหน้า
ต้องครับ
แน่โอ้โห
ไฟหน้าเรียกว่าเป็น daytime ที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราสังเกตครับ ตัวตัว daytime running light ที่ของค่ายอย่างหลายค่ายก็จะมีสไตล์ของเขา อย่าง Lexus เองเขาจะเป็น arrow เป็นรูปธนูเนี่ยก็ยังคงยังคงใส่มาในรุ่นนี้
ครับ นี่ นะฮะคันนู้นก็รุ่นเดียวกันมีสองสีจอด
นะ รุ่นเดียวกันเลยครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูคอนเซปต์
คอนเซปต์รถ
บนบูธม
ด้านโน้นีไป
ที่กลางบูธมีคอนเซปต์เด่นอีกคันของ Lexus ครับไปครับ
มาครับ นี่คือรถคอนเซปต์ในอนาคตของ
ครับ
Lexus นะครับ
จริงๆต้องบอกว่ามีสองคัน
ครับ
ในบูธเนี่ยจะมีอยู่สองคัน แต่วันนี้เราพาไปดูคันแรกก่อน คันแรกเป็นรถในเขาเรียกเป็นคอนเซปต์ในกลุ่ม
รถสปอร์ต
luxury sport ต้องใช้คำนี้เพราะว่าจริงๆบอกสปอร์ตทีไม่เชิงเป็น luxury ด้วย
ได้เพราะสี่ประตู
นะฮะเป็นรถสี่ประตูใช่ครับ แต่ทรงเนี่ยจะเห็นความสปอร์ต คันนี้เป็นคอนเซปต์มาก่อน
ฮะ
ยังยังไม่ขายวันนี้
ชื่อรุ่นอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
LFZC LFZC
แอล เอฟ แซดซี
ส่วนใหญ่ Lexus จะใช้ชอบใช้ชื่อ แอล เอฟ นี่ แอล เอฟ แล้วมีขีดต่อท้ายว่า ZC
อ่า
เป็นคอนเซปต์นะฮะ
เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้าร้อย
แต่ว่ายังไม่มีรายละเอียด สเปค
Pure Electric ยังไม่มีตอนนะตอนนี้ว่าจะเป็น
ให้ดูดีไซน์ได้อย่างเดียว
ให้ดูดีไซน์ในตำแหน่งของเรียกว่าลูกเล่น สังเกตว่ารูปทรงอ่ะล้ำล้ำมากก็คือทรงล้ำเป็นลักษณะเหมือนเหมือน
อืม
aerodynamic ที่เป็นเป็นเพรียวเป็นธนูอ่ะ
ครับ
เป็นธนูเป็น aero ต้องบอกงั้น
คือเส้นสายประตูเขาแปลกๆอ่ะคือประตูรถส่วนใหญ่มันจะมันจะโป่งออกถ้ามีเหลี่ยมสันนะมันจะกางออกแต่เนี้ยมันเว้าเข้า
ครับ เว้าเข้าอ่ะแต่พี่ลองสังเกตจริงๆมันมีกิมมิคถ้าคุณผู้ชมลองดูนะเดี๋ยวต้องให้กล้อง pan นะครับ
เออ
ประตูหน้ามันเปิดอยู่อาจจะเห็นไม่ชัดผู้ชมลองดูเงาเงาที่สะท้อนจากจากเส้นที่เป็นไฟเลี้ยวอ่ะ
อ่า
ข้างล่างเขียน Lexus เลยเห็นเงาไหมเงานะอยู่บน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 กระจกบนบนอะคริลิก
อ่า อ่า อ่า
อะคริลิกนะเวลาแสงส่องผ่านอะมันเห็นเป็นเงา Lexus
แสดงว่ามันแสดงว่าไอ้ตรงนั้นนะถ้าเปิดไฟออกมาจะมีคำว่า
แทนโลโก้
Lexus ลอยออกมาที่ประตู
ใช่ นี่คือได้เห็นเลยครับว่ากิมมิกนี่ลายนะ
อ่า
ผมว่าผมสิ่งแรกที่ผมเห็นสะดุดตาก็คือ aero ที่เห็นนี่
แล้วเดี๋ยวให้ตากล้องซูมเข้าไปดู interior ภายในเบาะนี่แบบทรงอวกาศมาก
นะฮะ เบาะทรงอากาศเมื่อไหร่พี่ดูพี่ดูพี่ดูลายของแผงข้าง
เดินมาก ดูพื้นรถดิพื้นรถนี่คือเป็นเป็นพื้นแบบลายคาร์บอนแล้วแบบว่า
พี่ดูลาย คาร์บอนที่เป็นเขาเรียกอะไรเขาเรียกอ่า
คาร์บอนลาย freeform
อ่า freeform ใช่ฮะ
อ่าคาร์บอนลาย freeform แล้วแบบ
เบาะเบอะเหมือนกันหมดเลย
ขาเบาะนี่คือแบบไม่มีเลยอ่ะเป็นเป็นรางเบาะแบบสไลด์
แต่ แต่สิ่งสิ่งหนึ่งคุณผู้ชมครับผมรู้สึกชัดๆครับตอนนี้เราเหมือนเรานั่งยานอวกาศ
เออ
เบาะก็ทรงอวกาศแล้วนะดูพวงมาลัยพวงมาลัยมันเหมือนมันเหมือนหมุนได้แค่แบบอ่าสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะหมุนหมุนแค่อย่างเงี้ยไม่ turn รอบหมุนรอบ
แผงข้างประตูเหมือนเรืองแสงได้พี่มาดูฝั่งนี้ดิ
ใช่ใช่
วัสดุที่เป็นนวมอ่ะนวมแผงข้างประตูทั้งหมด
มันเหมือนมีมันเหมือนมี light แสงที่ออกมาจากข้างในอ่ะแล้วมันสะท้อน
เออมันสะท้อนแสงได้
ทะลุทะลุไอตัวเขาเรียกตัวเส้นใยของผ้า
เดินมากเลยเดินมากเลย
ถึงบอกว่า ดีไซน์ล้ำต้องบอกว่า Lexus เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทำเขาเรียกทำดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เด่น
เออ ฮะ
ก็นี่หนึ่งหนึ่งคัน
มีสองรุ่น
เราไปดูอีกคันหนึ่งเขาเรียกว่าอีกคันหนึ่งเป็นในแนว เอส ยู วี ไปดูที่ว่าแนว
อ่า
เอส ยู วี ของ Lexus ปีนี้นำเสนออะไรไปดูครับ
แอลเอฟ แซด แอล
อ่ะไปดูคันนู้นครับอีกหนึ่งคันของคอนเซ็ปต์ปีนี้ของบูธ Lexus
นี่คือ เอส ยู วี อวกาศของ Lexus
คือต้องบอกว่านี่คือคอนเซ็ปต์จริงๆพี่นี่คือคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์เป็นรถที่เขาเรียกว่านำเสนอเขาเรียกวิสัยทัศน์จินตนาการของแต่ละแบรนด์
ผมไม่เคยเห็น เอส ยู วี คันไหนคันใหญ่เท่านี้เอาแค่ด้านหน้ารถเนี่ยโอ้โหแค่ช่วงหน้านี้ก็ใหญ่มโหระทึกแล้วฮะ
แล้วแล้วยังบอกว่าไม่ใช่อย่างเดียวเขาเป็นเอกลักษณ์ชัดนะคุณผู้ชมลองดูนี่ที่ผมบอกเลยที่เป็น
ใหญ่มากเลย เออ
arrow
อ่า
ที่เป็นลูกศรเนี่ยนี่คือ daytime light ที่แบบเป็นสไตล์ของ Lexus
เอกลักษณ์เขาเลย
ใส่มาให้แต่ที่ผมชอบคือที่พี่หลามอาจจะเห็นแล้วว่า
ฮะ
มุมที่โค้งเนี่ยมันมารับกับซุ้มล้อที่นูนออกมามันไม่ได้โค้งทิ้งอ่ะมันโค้งแล้วเจออีกสันอีกอีกเส้นหนึ่ง
อ่า ใช่ คือทำให้รถมันกลายเป็นรถทรงหน้าแหลมๆไปเลยแต่ทั้งที่มันใหญ่มาก
แหลมแต่ดุนะ แหลมแต่ดุ
ใช่
ต้องบอกแหลมแต่ดุ
ล้อก็ใหญ่มากเบอร์อะไรเนี่ยโอ้โหขอดูเบอร์ล้อหน่อย
ยางเหรอครับ
ยางน่าจะ
ยางน่าจะมีเกือบเกือบสามสิบฮะ
โอ้โห นี่มันไม่ใช่ยี่สิบกว่าแล้วมันใหญ่มากเลย
คือมันใหญ่มากไม่บอกด้วยไม่บอก
ไม่มีเบอร์ยางด้วยอ่ะ
ไม่บอกด้วย Bridgestone ผลิตให้
โอ้ยางของ Bridgestone
สั่งเฉพาะ
งงเลย
สั่งเฉพาะเป็นไงล่ะฮะแล้วที่สำคัญเห็นว่าว่าล้อเป็นอะไรพี่คาร์บอนนะ
ฮะ <laughs> ล้อเป็นคาร์บอน
แม็กเป็นคาร์บอนนะ
นะฮะ
แล้วมาดูด้านข้างความพิเศษคือรถคันนี้ไม่มี B pillar
อ่า
ไม่มีเสา B
กล้องเข้าไปเลยครับไปเลยครับไม่ต้องมีพวกเรา
รถคันนี้ไม่มีเสา
ต้องเบียดกับคนอื่น
B นะครับ
ฮะ
ใช้ใช้เสา A แล้วไปจบ D เลยไม่ใช่ C ด้วยจบ D เลย
แผงข้างประตูนี้เป็นไม้ครับเป็นไงฮะอนาคตอนาคตแต่รักโลกนะครับ
รักโลกรักโลก รักโลกแต่อยากจะบอกว่าพี่ดูพื้นนะพื้นมีพรมอันนี้ผมใช้คำว่าพรมของแท้ครับ
<laughs>
เขาคือพรมนะพื้นเป็นพรม
แค่ทรงเบาะก็กินขาดแล้วครับ
นี่คือเป็น เอส ยู วี Premium Brand
เออ
คือเราประมาณว่าตกลงถ้าเราซื้อรุ่นนี้ไปใช้จริงเนี่ยรถขายจริงเนี่ยพี่ดูเวลาประตูเปิดมีบันไดยื่นด้วยนะ
เออ
บันไดนั้นเก็บได้นะฮะ
ใช่ใช่
เราจะเห็นว่าบันไดนั้นเก็บได้นี่คือ เอส ยู วี จริงๆนะ เอส ยู วี จะมีบันไดข้าง
อ่า
บันไดข้างไฟฟ้าด้วยเก็บออกมาหลังประตูเปิดแล้วประตูปิดแล้วบันไดเก็บ
แล้วนี่ไม่ใช่ประตูสไลด์นะเป็นประตูแบบอ้าออกมาเลยอ่ะเป็นบานบานดออ่ะ
คือ คือสวิงอะพี่
บานสวิงอ่ะ
บานบานพับล่างสวิงเพราะว่าอะไรฮะถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตประตูนี้จุดยึดอยู่ที่ข้างล่าง
อ่า
จุดยึดไม่มีข้างบนเลยกลางข้างบนไม่มี
ใช่ รถไม่มีเสาบีอ่ะเนี่ยไม่มีเสาบี <laughs> โล่งเลย
คือคือล้ำมากหลังคาเป็น panoramic เลยกระจกทั้งบานนะ
โอ้โห
ขึ้นตั้งแต่ A ลง D เลยเป็นกระจกหมดเลย
สุดยอดแล้ว
แล้วเบาะหลังมุมที่เอนและเป็นเบาะแยกแบบสี่ที่นั่งเป็นสองบวกสองเนี่ย
โอ้โห
ผมนิยามไม่ถูกว่ารถคันนี้
อันนี้ที่นั่งหลังนี่ยังกับแบบที่นั่ง business class บนเครื่องบินเลย
นั่นแหละครับกำลังจะบอกพี่หลามว่าตกลงคันนี้ผมควรถ้าสมมติขายจริงอ่ะผมควรซื้อไปขับเองหรือซื้อไปให้คนขับรถขับแล้วนั่งหลัง
ผมว่ารุ่นนี้ไม่ต้องมีคนขับก็ได้มั้งมันคงขับเองได้อะ
คือคือด้วยคอนเซปต์แล้วค่อนข้างล้ำล้ำมากแล้วรักโลกนะต้องบอกว่ารักโลกเพราะว่า
สุดจริงๆ
ลายไม้และลายไม้พี่นะพี่หลามเห็นแผงไหมมีเส้นไฟด้วยข้างในเป็นจอเหมือน
ฮะ
แอล ซี ดีซ่อน
ข้างในไม้เนี่ยมีมีมีไฟ
มีซ่อนในไม้
แอลอี ดี วิ่งอยู่ในไม้ เอาเขาสิเอากับเขาสิ
<laughs> อ่ะเอาล้ำมือเข้าไป
เขาจะคลาสสิกอย่างเดียวไม่ได้นะเขาต้องทะลุไปเลย
ไม้ไม้ลายไม้ก็เป็นหนึ่งเขาเรียกไม้อะไรผมจะเรียกอะไรไม้ไม้โอ๊กเหรอ
นั่นน่ะดิแล้วดูใต้เบาะหลังนะผมว่ามันต้องมีซับวูเฟอร์อ่ะปล่องมันเป็นเหมือนซับวูเฟอร์ เนอะ
คือล้ำในเรื่องของความเป็นคอนเซปต์และเป็นรถไฟฟ้า อี วี ร้อย Pure Electric
สุดยอดสุดยอด
ทรงที่ล้ำ
คันใหญ่ประตูใหญ่
แนวประตูเปิดแปลกอะที่พี่หลามบอกคือประตูสวิงจากด้านล่างเนี่ย
ฮะ เปิดแปลกมากเลย
คือล้ำมากอะ
นะฮะโอ้โหสุดยอด
ผมว่ามองมองเข้าไปอย่างที่ผมสะดุดตานะพี่
นี่คือ อะไรฮะอะไรฮะ
พี่ลองมองพี่จะเจอตำแหน่งของคันเร่งและเบรกที่มันมีพื้นรองอยู่มันมัน
อ่า เนี่ย มาต้องเข้าไปดูใกล้ๆ
มันมีมุมมันมีมุมคันเร่งมันจะลอยลอยคันเร่งและเบรกจะลอยลอยแล้วมีหลุมข้างหลัง
คันเร่งคันเร่งเหมือนเป็นแท่งขึ้นมา
อันนี้เหมือนเป็นแท่งขึ้นมาแล้วกดเหยียบเหมือนเล่นเกมอ่ะผมความรู้สึกผมเหมือนเหมือนแป้นเกมอ่ะถ้าใครนึกนึกไม่ออกลองนึกแป้นเกมแล้วนะแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งเหมือนวางเหมือนแป้นเกมอ่ะ
สุดสุดจริงๆนะฮะ
อ่ะล้ำกันเข้าไปฮะนี่คือสองคอนเซปต์แล้วก็เหล่ารถที่ถือว่า LEXUS โชว์ความล้ำอนาคตที่กำลังจะส่งมาถึงรถที่ขายอยู่ในปัจจุบัน
เรียกว่าล้ำจริงๆ
ในบูธของ LEXUS ในงาน Japan Mobility Show ในปีนี้
ยังจำชื่อได้อยู่
ล้ำหน้าโชว์